พลอยเพทาย ไทยแท้นะครับพลอยเพทาย เพทายที่ไม่ได้เผาจะเป็นอย่างนี้นะครับเราให้ดูพลอย กลุ่มพลอยเพทายครับ กลุ่มพลอยเพทายแท้ๆนะครับให้ดูหลัก หลายหลายภาพนะครับ เป็นพลอยเพทายที่เรายึดมีอยู่ในสต็อกตอนนี้เป็นเป็นพลอยเพทายเก่า อยู่รวมๆกันก็สวยละทำเป็นแหวน ทำเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอทำจี้ทำต่างหู ครับอยู่ที่เราจะเอาไปทำเพราะว่าพลอยเนื้อแก้ว พลอยเก่านี้ จะทำอะไรก็สวยนะครับ ทำข้อมือก็สวยงามมากสำหรับท่านที่มี ความชอบ พลอยไทยไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ราคาก็พอคุยกันได้นะครับเป็นพลอยเก่า เราจะหาไปทำทุนสร้าง ครับ ไป ทำประโยชน์ เพราะพลอยเก่านี้ ค่อนข้าง จะสวย เนื้อดีใส ความแวววาวชัดเจนมากนะครับ